โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมารีวิวรถคลัตช์เกียร์นะครับ รถยุคเด็กเลยอะวัยรุ่น 90 น่าจะรู้จักคลัตช์เกียร์ ปะทะกับฮุนไดนะอันไหนจะน่าโดนน่าจัดกว่ากัน รอดูเลย ไม่เคยขับนะครับ ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปหาตัววิ่งกันให้ดูนะครับเฮียโคตรเฟี้ยว นี่นะครับ มันจะแถมล้อนี้มานะครับ แต่ถ้าเราไปใส่ ล้อเซตอื่นมันก็จะถอดล้อนี้ออกนะครับ ไอ้ล้อแหลมๆเนี่ยที่มีตะปูออกมาเนี่ย มันจะแถมมาให้เลยกับรถนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนใส่ล้อแมวอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเด้งออกไปเลยนะครับล้อนี้นะ เฮียโคตรจ้าบ เฟี้ยวจัดอยู่ในโหมด Exotic นะครับ คันนี้ 47,000 cash นะครับ ลดราคามานะครับ เฟี้ยวจัดวัยรุ่น 90 รู้จักดี แล้วเราก็จะมาวิ่งลิซ่ากันนะครับ ไม่รู้ว่าผ่านหรือเปล่านะ แต่ก่อน ผมวิ่งไอตัวเนี้ยจนเวล 50 อะ จาก 45 ไป 50 อะ ที่มันได้นกเขียวแจกกล่องมาให้เปิดอะ ได้ EXP เยอะสุดแล้วตอนนั้น ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาวิ่งอะไรกัน หาวิ่งไปเรื่อยอะกูรีวิวรถมันไม่รู้จะวิ่งอะไรไง ก็ลองวิ่งตัวที่มันได้เวลไปด้วยดีกว่าไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะ ดูกันไปนะ ขับยากไหมยากแค่การเลี้ยวนะครับ แต่การทรงตัวมันดีนะ การเลี้ยวเนี่ย ประคองให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยมันเลี้ยวยากนะ แรงอยู่เด้อ Exotic เนี่ยเพิ่งซื้อมาเลยเนี่ย แต่การเลี้ยวยากเนี่ย ผมก็ชนบ่อยหน่อยนะครับ ก็อย่าว่ากันนะ ชนหน่อยก็จะว่ากันนะครับ ไม่เคยขับนะ แล้วก็เพิ่งกลับมาเล่นเลยนะ มันก็เฟี้ยวอ่ะถามว่าเฟี้ยวไหมมันก็เฟี้ยวรถเนี่ย การทรงตัวมันดีแต่ว่าการเลี้ยวการอะไรมันแปลกๆสำหรับผมนะ ใครจะว่าไงไม่รู้เรื่องของแม่งไงเฮียเงินกู จะผ่านเหรอครับคนดูไอ้เหี้ยเวลาโอ้โหได้จุดไกลอีกไม่ดีอีกจุดโอ้ และรถเพิ่งซื้อสภาพยังไม่มีเซตแต่งนะหรือเปล่าวะกูยังไม่ได้ดูไม่น่ามีมั้งอ๋อไม่น่ามีเซตแต่งตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่า ผมใส่ป้ายทะเบียนมันยังไม่ขึ้นให้เลยอ่ะมันบั๊กอยู่หรือเปล่าเนี่ยมันไม่ขึ้นว่า Rebirth นะผมใส่ป้ายซูซ่าอยู่นะ มันขึ้นว่า Rebirth ตอนเนี้ย ตามจริงมันเป็นป้ายซูซ่านะที่ผมใส่อยู่ เนี่ยเห็นป่ะพอผมใส่ล้อแมวมันก็จะถอดล้อนั้นออกโอ้โหกูชนเละเลยไม่น่าผ่านดูทรงละ งานซวยละงานงอมละเมาเซาแล้วอย่างเงี้ย จะลองวิ่งแบบธรรมดาแบบไม่ต้องเหวี่ยงอะไรอย่างงี้ไง ว่าจะผ่านหรือเปล่าเนี่ย ถ้าขับสัก 2-3 ตาผมว่าผมขับได้อยู่ อันนี้เพิ่งซื้อมาไงยังไม่รู้ว่ารถมันน้ำหนักยังไงเลี้ยวยังไง มันเกี่ยวนะเว้ยคนดูกูไม่ได้อ้างนะรถอยู่โหมด exotic เหมือนกันก็จริงแต่ว่าการขับมันไม่เหมือนกันนะครับแต่ละคันอ่ะ เชี่ยรถคลัตช์เกียร์ว่ะมีถึงขนาดนี้แล้วเหรอวะ ใครมีกุญแจรถเข็นเด็กขายบ้างวะ กูอยากได้ว่ะที่มันต้องเอาจุกนมไปแลกอะไรอ่ะ คันอื่นใช้กุญแจคันนี้ใช้จุกนมไอ้เหี้ยโคตรทุเรศอ่ะไอ้เหี้ย อยากลองขับดูอ่ะไอ้เหี้ยมันมีกี่คันในเซิร์ฟวะตอนนี้เยอะยังวะ ใครมีกุญแจมาขายกูบ้างดิ หรือเขาซื้อขายกันเท่าไหร่อ่ะลองบอกบ้างดิ ไม่น่าผ่านเนาะกูดูทรงแล้วเนาะ โอ้ชนอย่างนี้ ไม่น่าผ่านวะไอ้เหี้ย โหเหลือไม่ถึงนาทีเหี้ยต้องไปเก็บจุดโอ้ มั่วทางหมดแล้วเนี่ยไม่รู้ทางด้วยไม่ได้วิ่งมา2 ปีกว่า 3 ปีแล้วมั้ง โหไม่ผ่านแน่เลยเหี้ยวิ่งเสียเวลาฟรีแน่เลยนะ ถ้ามันมีเซตมาเฟี้ยวๆเนี่ยผมเอาเป็นคันหลักได้เลยนะผมชอบมันอยู่นะคันเนี้ย ไม่ผ่านแล้ว20 วิไอ้เหี้ย ถ้าให้เวลาสัก2 ตา น่าจะขับง่ายกว่านี้ ไอ้เหี้ย5 4 3โอ้โห ผ่านปะวะต้องเฉียวอ่ะต้องเฉียวรถเยอะไอ้เหี้ยถ้าจะผ่านอ่ะเรียวๆนะผมไม่อัด ไม่ยกเลิกและอัดใหม่แบบเอาคลิปเฟี้ยวๆแบบไม่ชนนะไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ยตอแหล ชนก็ลงทำไมอ่ะชนก็ลงแค่นั้นแหละ แต่อยากรู้ว่าผ่านหรือเปล่าเนี่ย กูมารีวิวรถเว้ยกูไม่ได้มาแข่งขับเฟี้ยวเว้ย เหี้ย ชนก็แค่ลง ผ่านอยู่ผ่านอยู่ พอเลยเก็บไว้ก่อนเลยคันนี้เก็บไว้ก่อนเลย ต่อไปก็จะเป็นฮุนไดนะครับ เยดลูฮุนไดวัยรุ่นฮุนไดนี้ อันเนี้ยน่าจะขับ feel กระบะ แต่จะยากกว่าในตรงที่มันมองทางไม่เห็นเว้ย นกเสือกมาบังอีก ก็ใครมีประดับอะไรบวก10บวก14อะไรราคาถูกๆก็เอามาขายหน่อยนะครับ ประดับอะไรก็ได้นะครับ เอ้ย กูเรียกประดับไปแล้วไอ้เหี้ยเหมือน Zone4เลย เขาเรียกว่าอะไรอะหัว หัวที่อยู่หลังคารถอะใครมีอะไรบวก10ก็ได้ เอามาขายหน่อยถูกๆ แบ่งปันต้อนรับกันกลับมาหน่อยดิเฮีย รันหลายเกมจัด วิ่งตัวเดิมนะลิซ่า ไอ้เฮียคันนี้อยู่ SUV กูจะผ่านหรือเปล่าวะ คันนี้ขับยากกว่าเมื่อกี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ รถมันเบากว่าเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ขับยากกว่าด้วย โอ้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 ไอ้เหี้ย ผ่านไหมนี่ สมเด็จฮุนได SP หมดโคตรไวเฮีย ยังเหวี่ยงไม่ช่ำนะเพิ่งกลับมาเล่น พอเหวี่ยงได้แต่ยังเหวี่ยงไม่ช่ำนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เหวี่ยงทั้งทางนะ เหวี่ยงไปขับไปให้รู้ประสิทธิภาพรถ ไปไปมาๆแม่งเริ่มขับง่ายกว่าไอ้คลัตช์เกียร์แล้วนะ เพราะว่าผมเคยขับกระบะมาก่อนมั้งน่าจะใช่นะ Exotic คลัตช์เกียร์ไม่ได้ขับมานาน เนี่ยเวลาเลี้ยวมันมองไม่ค่อยเห็นนะ ผ่านปะวะ ถ้าติด boost ธรรมดามันแรงไม่เท่าหรอก คนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ มันคนละโหมดอ่ะ อันนี้มัน SUV อ่ะ ความแรงต่างกัน10หน่วยอ่ะ 10กว่า อันนี้มัน SUV อันนั้นมัน Exotic อ่ะ ไอ้รถคลัตช์เกียร์ Exotic นะ เนี่ยวิ่ง300ยังเห็นปะแบบไม่เหวี่ยงไม่อะไรอ่ะ ถ้าไม่เหวี่ยงอ่ะ ขับอย่างเดียวไม่ผ่าน รถวิ่งแค่เนี้ย เอาไอ้เหี้ย แม่งไปเลี้ยวไม่เปิดเดี๋ยวลงไปเปิดแม่งเองไอ้เหี้ยกูบอกให้ คันโคตรใหญ่ไอ้เหี้ย ฮุนไดไอ้เหี้ยฮุนไดกูเอาฮุนไดมาแว้นมาคนดูวันนี้ แรงอยู่เด้อฮุนไดแรงอยู่เด้ออันนี้เหวี่ยงเอานะครับไม่ได้ติดบูทนะ ใช้สูตรเอาสูตรคนเก่งอ่ะคนเทพเขาทำกันคนเทพๆเขาทำกัน เหี้ยโอ้โหชนเลยไม่น่าเขินไม่น่าชมเยอะเลยเหี้ยเขินเลย ชมตัวเองเขินเองไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนจัด เอ้า เหี้ยรถวาร์ปคนดูเหี้ยรถวาร์ปมาชนกูเฉยเหี้ย ไหวปะวะเกมนี้มันไหวปะวะ จะผ่านไหมเนาะจะผ่านหรือเปล่าโอ้รถวาร์ปเกะกะเยอะชิบหาย แม่งปัญญาอ่อนปะวะเซิร์ฟ ไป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 เร็วเดี๋ยวไม่ทัน มันอืดกว่าเว้ยการออกตัวมันสู้คันเมื่อกี้ไม่ได้เว้ยแต่ผมดูขับดีกว่าใช่ปะล่ะเพราะผมชนน้อยกว่าไอ้คันเมื่อกี้เพราะว่า ผมเคยขับ กระบะมาก่อนไงคลิปที่แล้วก็ขับกระบะมามันเลยยังเข้ามืออยู่มั้งมัน feel ขับแนวเดียวกันแค่มองทางไม่ค่อยเห็น ส่วนไอ้คันเมื่อกี้ผมไม่ได้ขับนาน exotic แล้วแม่ง เป็นรถใหม่ด้วยเลี้ยวยากไอ้เหี้ย ผ่านแล้วยังไงก็ผ่านแล้วกระบะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ ฮุนไดเนี่ย โอ้ ป้ายเหี้ยสั่งรื้อถอนแม่งดีมั้งใครเขาไปทำเหี้ยป้ายเหี้ยอะไรมาติดเกะกะขวางหูขวางตาชิบหาย อย่างที่บอกครับถ้าไม่เหวี่ยงก็ไม่ผ่านนะครับ อุ้ยได้แคปซูลด้วย ก็ลองเลือกซื้อกันดูนะครับคันนี้ 29,900 cash คันเมื่อกี้ 47,900 cash นะครับประมาณนั้น โอเคคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะเพิ่งกลับมารันนะแค่นั้นแหละ ไปละจุบุจุบุ